นะคะ ว้าวอุ้ยนะคะตอนนี้ แม่ฮายเรามาแล้วนะคะเป็นไงคะแม่ฮายเราไม่ขอแม่เดี๋ยวให้แม่ฮายพักแป๊บนึงค่ะอดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะแม่ฮายของเราวิ่งมาเลยนะโอ้โหเป็นไงล่ะแม่เราสวยมากนะคะคุณแม่ฮายเราสวยมากเดี๋ยวให้คุณแม่นะคะได้อ่านะคะดื่มน้ำสักนิดหนึ่งคุณแม่เราวิ่งมาเพราะว่าด้านหน้าจะรถติดมากเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะกินช็อปเที่ยวเนี่ยก็เรียนเชิญได้เลยเนาะอาหารอร่อยทุกบูธร้อยสามสิบล้านค้าค่ะวันนี้มากันร้อยสามสิบล้านค้าเลยนะคะเน้นย้ำเลยนะคะเดี๋ยวถ้าใครนะคะอยากจะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะรับกระเป๋าฟรีก็สามารถรับได้เลยกดไลค์กดแชร์ภายในงานนี้จะได้นะคะบอกเพื่อนนะคะบอกเพื่อนๆนะคะข้างบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะชวนกันค่ะนะคะมาเที่ยวภายในงานของเรานะคะอร่อยนี่นะคะภายในงานอร่อยนะคะ Fun Fair Festival นั่นเองค่ะนะคะห้ามพูดอร่อยนะคะต้องพูดคำว่า อืมนะคะเดี๋ยวเรามานะคะโอ้ยตายแล้วระเบิดความมันนี่ค่ะแล้วก็เรามาใส่สะโพกยกย้ายไปกับแม่ฮายของเราได้เลยนะวันนี้เราปล่อยเต็มที่วันนี้เราวันนี้เราเต็มที่เลยนะคะไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาจริงๆเลยค่ะนะคะต้องบอกแล้วว่าแม่ฮายมาเยือนเนี่ยไม่สะเทือนได้